โรงเรียนบ้านมะเดื่อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต สอง ขอนำเสนอประวัติและความเป็นมาของวันภาษาไทยแห่งชาติ วันภาษาไทยแห่งชาติตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี เพื่อเป็นการระลึกถึงเหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินไปทรงอภิปรายเรื่อง ปัญหาการใช้คำไทย ร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในครั้งนั้นได้ทรงแสดงความสนพระราชหฤทัยและความห่วงใยในปัญหาการใช้ภาษาไทย จนเป็นที่ประทับใจผู้ร่วมประชุมเป็นอย่างมาก นับเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่พระองค์ทรงร่วมอภิปรายในการประชุมทางวิชาการของสถาบันอุดมศึกษาในประเทศไทย รัฐบาลจึงได้ประกาศให้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมา เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ได้ทรงแสดงความห่วงใยเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทย กระตุ้นและปลุกจิตสำนึกของคนไทยทั้งชาติ ให้ตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของภาษาไทย และเปิดโอกาสให้หน่วยงานต่างๆ จัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อเผยแพร่ความรู้ภาษาไทยไปสู่สาธารณชน ทั้งในฐานะที่เป็นภาษาประจำชาติ และในฐานะที่เป็นภาษาเพื่อการสื่อสารของทุกคนในชาติ ดังนั้น เราเป็นคนไทยคนหนึ่ง ควรร่วมกันอนุรักษ์ภาษาไทยให้คงอยู่คู่กับคนไทย โดยการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องและเหมาะสมตามกาลเทศะและหลักการใช้ภาษา เพื่อให้มีภาษาไทยคงอยู่คู่ชาติไทยไปตราบนานเท่านาน